ทุกคนเคยได้ยินเรื่อง attachment style หรือว่ารูปแบบความผูกพันกันมาบ้างไหมคะ เราเคยสงสัยกันบ้างไหมคะว่าตัวเราเนี่ยมีรูปแบบความผูกพันหรือว่า attachment style แบบไหนกันแน่ทำไมบางทีเราอยู่กับเพื่อนนะเราดูเป็นคนที่ secure มากๆเลย ไม่ได้เป็นคนงี่เง่า หรือถ้าเพื่อนตอบช้าไลน์ไม่ตอบ หรือเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้าง เราก็โอเคไม่เป็นไร แต่พอกับแฟนอะเวลาที่เขาตอบช้าหรือว่าไลน์ไปแล้วอ่านไม่ตอบเนี่ยเราจะรู้สึกว่ากังวลขึ้นมาทันทีเลย หรือรู้สึกว่าแบบนอยไม่พอใจหรือบางทีเราก็อาจจะรัวโทรตามหาเขาเพื่อให้มาตอบข้อความของเราอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าบางคนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนกลัวความรัก เป็นคนหลีกเลี่ยง เป็นคนที่แบบชอบอิสระไม่อยากผูกมัดกับใคร แต่ทำไมบางทีเราอยู่กับบางคนอะเรารู้สึกว่าเราสบายใจที่จะอยู่กับเขา รู้สึกว่าคบกับคนนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากจะผลักเขาออกไปจากชีวิตของเราเลย วันนี้ค่ะเราก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องของ สาม ความจริงเกี่ยวกับ attachment style หรือว่ารูปแบบความผูกพันของเรา ที่ถ้ารู้แล้วอ่ะมันจะช่วยทำให้เราเข้าใจตัวเอง เข้าใจคนรักของเราได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็จะช่วยทำให้ความรักของเราหรือความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นด้วย